ส่องชีวิตนางเอกดังหลังแพ็คกระเป๋าลาเมืองไทยบินเรียนต่อต่างประเทศ อยู่ที่ประเทศอังกฤษเป็นเวลาครบ 7 วันแล้วสำหรับนางเอกสาวคนสวยอย่างณิชา ณัฏฐณิชา โดยสาวณิชานั้นจะบินไปเรียนที่ประเทศอังกฤษ และใช้เวลาพักผ่อนเป็นเวลา 1 เดือน โดยก่อนหน้านี้คุณแม่และหนุ่มโตโน่เดินทางไปส่งที่สนามบิน หลังจากที่ณิชาเดินทางถึงประเทศอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้วเธอก็ได้โพสต์อัปเดตชีวิตส่วนตัวให้ได้เห็นอยู่เรื่อยๆ อย่างภาพล่าสุด 13 สิงหาคม 2565 สาวณิชาได้ออกมาอัปเดตภาพของตัวเองขณะที่กำลังเดินอยู่ริมถนนในเมืองแห่งหนึ่งของประเทศอังกฤษ โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นสั้นๆว่า ขอทอนะ คิดถึงนะ หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับมากมายเข้ามาคอมเมนต์อีโมจิค่อนหัวใจกันมากมาย